ขั้นตอนการสอบออนไลน์ด้วยคอมพิวเตอร์ PC หรือ Notebook ขั้นตอนที่ 1 พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ exam.stou.ac.th จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบสอบออนไลน์ ขั้นตอนที่ 2 พิมพ์อีเมลที่มหาวิทยาลัยกำหนดให้ เป็นรหัสนักศึกษา 10 หลัก ตามด้วย @stou.ac.th จากนั้นคลิก next เพื่อที่จะกรอก password Password คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก จากนั้นคลิก Sign in เพื่อเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบรายชื่อที่ปรากฏในระบบให้ถูกต้องตรงตามชื่อของนักศึกษาทางด้านบน จากนั้นคลิกชุดวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเพื่อทำการสอบ ขั้นตอนที่ 4 นักศึกษาต้องคลิกอ่านระเบียบมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชว่าด้วยการสอบออนไลน์ของนักศึกษาระดับปริญญาตรีและระดับต่ำกว่าปริญญาตรีด้วยการคลิกเข้าไปอ่านค่ะ ให้นักศึกษาอ่านข้อมูลต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในระเบียบนี้นะคะ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ จากนั้นให้คลิกทางด้านล่าง ว่าข้าพเจ้าเข้าใจระเบียบและข้อปฏิบัติสำหรับการสอบ และคลิกบันทึกผลการเลือก จากนั้นเลื่อนไปทางด้านบนค่ะ คลิกไปที่หน้าหลักของชุดวิชาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 5 การยืนยันตัวตนผู้เข้าสอบ การยืนยันตัวตนผู้เข้าสอบ ให้นักศึกษาเตรียมภาพถ่ายเพื่อการอัปโหลด กรณีที่เป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรี ให้ถ่ายภาพตนเองที่เห็นใบหน้าชัดเจน พร้อมแสดงบัตรประจำตัวนักศึกษา และบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง และลงลายมือชื่อบนกระดาษ A4 เมื่อได้ภาพแล้วให้ตั้งชื่อไฟล์ด้วยเลขประจำตัวนักศึกษา กรณีเป็นผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตร ให้ติดบัตรผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตร บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง และลงลายมือชื่อบนกระดาษ A4 ตั้งชื่อไฟล์ภาพด้วยเลขประจำตัวผู้เรียน กรณีไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน นักศึกษาสามารถใช้บัตรที่ทางราชการออกให้ ที่มีรูปถ่าย และมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแทนได้ กรณีนักศึกษาไม่มีบัตรประจำตัวนักศึกษา หรือบัตรประจำตัวประชาชนอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่มีทั้งสองบัตร ให้นักศึกษาแสดงข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน STOU CISA แทน โดยไม่ต้องทำบัตรเข้าห้องสอบออนไลน์ หรือบัตรเหลือง นักศึกษาสามารถสมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน STOU CISA ได้ที่หน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย หรือสมัครผ่าน www.stou.ac.th/main/stou-cisa หรือสมัครเข้าใช้งานผ่านระบบสารสนเทศงานทะเบียนและบริการการศึกษาได้ที่ regis.stou.ac.th/stou/login.jsp สำหรับนักศึกษาที่ไม่มีบัตรประจำตัวนักศึกษา สามารถขอทำบัตรเข้าสอบออนไลน์ชั่วคราว หรือบัตรเหลืองได้ที่เว็บ 4.stou.ac.th/online_exam หรือเข้าตรงไปได้ที่ reg.stou.ac.th/form/yellowcard ก่อนการกรอกข้อมูลทำบัตรเข้าสอบออนไลน์ ขอให้นักศึกษาหรือผู้เรียนได้จัดเตรียมไฟล์รูปถ่ายหน้าตรง และไฟล์รูปถ่ายลายเซ็น เป็นไฟล์ JPEG หรือ PNG ไว้ก่อน ขั้นแรก กรอกเลขประจำตัวนักศึกษา จะปรากฏชื่อสกุลของนักศึกษา จากนั้นให้กรอกอีเมลและหมายเลขโทรศัพท์ คลิกเลือกเหตุผลที่ไม่มีบัตร คลิกเลือกชุดวิชาที่สอบออนไลน์ คลิก Choose File หาไฟล์รูปภาพถ่าย เพื่ออัปโหลดเข้าระบบ คลิก Choose File หาไฟล์ลายเซ็นเพื่ออัปโหลดเข้าระบบ จากนั้นคลิกส่งข้อมูลเพื่อทำบัตรขอเข้าสอบชั่วคราว ระบบจะทำการประมวลผลเพื่อสร้างบัตรเหลืองและปรากฏผลที่หน้าจอ หากต้องการไฟล์บัตรเหลือง ให้คลิกที่ดาวน์โหลดบัตรเข้าสอบ เพื่อนำไปใช้ในการเข้าสอบออนไลน์ สำหรับนักศึกษาที่ต้องการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน STOU CISA บนอุปกรณ์พกพา กรณีอุปกรณ์พกพาเป็นระบบ Android สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Play Store กรณีเป็นระบบ iOS สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว นักศึกษาสามารถลงทะเบียนตามขั้นตอนดังนี้ คลิกเลือกลงทะเบียนเข้าใช้ระบบ คลิกตกลงเพื่อยอมรับเงื่อนไขการลงทะเบียน กรอกข้อมูลการลงทะเบียน คลิกปุ่มลงทะเบียน ระบบจะส่งอีเมลเพื่อทำการยืนยันตัวตน เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียน คลิกที่นักศึกษาก็จะปรากฏข้อมูลประวัติส่วนตัวนักศึกษา ซึ่งจะแสดงประวัติส่วนตัวนักศึกษาไว้อย่างชัดเจน หากพบข้อมูลผิดพลาด นักศึกษาสามารถแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ กรณีเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้นักศึกษาทำตามขั้นตอนดังนี้ คลิกไอคอนเปลี่ยนรหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านปัจจุบัน รหัสผ่านใหม่ ยืนยันรหัสผ่านใหม่ และคลิกยืนยัน กรณีลืมรหัสผ่าน ให้นักศึกษาทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ เปิดแอปพลิเคชัน STOU CISA คลิกเลือก ลืมรหัสผ่าน คลิกลงทะเบียนเข้าใช้ระบบ คลิกตกลง ยอมรับเงื่อนไขการลงทะเบียน กรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนใช้งานให้ครบ และคลิกปุ่มลงทะเบียน นักศึกษาสามารถนำไปยืนยันตัวตนในการสอบออนไลน์ได้ โดยให้นักศึกษาแสดงหน้าจอข้อมูลแอปพลิเคชัน STOU CISA ผ่านอุปกรณ์พกพา แล้วให้ถ่ายภาพกับใบหน้านักศึกษา และลงลายมือชื่อในกระดาษ A4 หากพบข้อมูลประวัตินักศึกษาในแอปพลิเคชัน STOU CISA ไม่แสดงรูปถ่าย นักศึกษาจะต้องทำบัตรเข้าสอบออนไลน์หรือบัตรเหลืองได้ที่ reg.stou.ac.th/form/yellowcard โดยแนบรูปถ่าย แล้วพิมพ์บัตรเหลืองแปะลงกระดาษ A4 ลงลายมือชื่อ และถ่ายภาพกับใบหน้าของตนเอง เพื่อแสดงว่าเป็นบุคคลเดียวกัน และมีบัตรครบทั้งสองใบ จึงจะสามารถนำไปยืนยันตัวตนในการสอบออนไลน์ได้ค่ะ กรณีไม่ปรากฏรูปถ่าย ให้นักศึกษาติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 504 7788 การถ่ายภาพเซลฟี่มักจะเกิดปัญหาภาพกลับด้าน ก่อนทำการอัปโหลด ขอให้นักศึกษาตรวจสอบภาพถ่าย และแก้ปัญหาภาพกลับด้านเสียก่อน กรณีใช้โทรศัพท์ระบบ Android ถ่ายภาพ แก้โดยเลือกรูปภาพที่ถ่าย กดปุ่มที่รูปไอคอนรูปดินสอ จากนั้นกดปุ่มที่ไอคอนกลับภาพ แล้วกดปุ่มที่บันทึก กรณีใช้โทรศัพท์ iOS ถ่ายภาพ แก้โดย เลือกรูปภาพขึ้นมา กดปุ่มที่ไอคอนแก้ไข กดปุ่มไอคอนกลับภาพ กดปุ่มเสร็จสิ้น และกดปุ่มที่ไอคอนแชร์ กรณีแก้ไขภาพกลับด้านด้วยโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ แก้โดย เลือกรูปภาพที่ต้องการแก้ไขขึ้นมา คลิกที่แก้ไขรูปภาพ คลิกกลับภาพ และคลิกบันทึก ก็จะได้ภาพที่ถูกต้อง พร้อมนำไปใช้ยืนยันตัวตนค่ะ เมื่อนักศึกษาเตรียมภาพถ่ายสำหรับการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าสอบเสร็จแล้ว ให้นักศึกษาคลิกที่การยืนยันตัวตนของผู้เข้าสอบ โดยระบบจะให้นักศึกษาทำการอัปโหลดภาพถ่ายรูปตนเอง โดยคลิกที่ Add Submission เพื่อทำการแนบไฟล์รูปภาพ ระบบจะแสดงกล่องข้อความ เพื่อให้นักศึกษาแนบไฟล์รูปภาพ เพื่อยืนยันตัวตน ให้คลิกที่ไอคอน Insert or Edit Image ระบบจะแสดงกรอบข้อความเพื่อให้นักศึกษาเลือกไฟล์แนบ ให้คลิกที่ Browse Repositories คลิกเลือกคำสั่ง Upload a file จากนั้นเลือกไฟล์ภาพ ให้นักศึกษาเลือกไฟล์ภาพที่เตรียมไว้ แล้วคลิก Open ระบบจะทำการแนบไฟล์เข้ามา นักศึกษาสามารถตรวจสอบได้ โดยดูที่ Attachment ว่ามีชื่อไฟล์ปรากฏขึ้นหรือไม่ จากนั้นคลิก Upload this file ระบบจะแสดงตัวอย่างไฟล์ ในขั้นตอนนี้ให้นักศึกษาคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงคำว่า This image is decorative only แล้วกำหนดขนาดของภาพในช่องแรกให้มีขนาด 1,000 พิกเซล และช่องที่ 2 ระบบจะปรับขนาดให้อัตโนมัติ ซึ่งเป็นขนาดภาพที่เหมาะสม ชัดเจน หากภาพต่ำกว่านี้จะทำให้ได้ภาพที่ไม่ชัดเจน และหากภาพมีขนาดใหญ่เกินไป ก็จะมีปัญหาในการอัปโหลดได้ค่ะ จากนั้นคลิกที่ Save Image ระบบจะทำการแนบไฟล์ภาพของนักศึกษาเข้ามา ให้คลิกที่บันทึกการเปลี่ยนแปลง เพื่อส่งภาพยืนยันตัวตน เมื่อคลิกที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงสถานะการส่ง เมื่อนักศึกษาทำการยืนยันตัวตนเข้าสอบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่รหัสรายวิชาที่สอบ จากนั้นให้นักศึกษาคลิกเข้าห้องสอบ ระบบจะเปิดโปรแกรม Cisco WebEx ในช่อง Name ให้นักศึกษาพิมพ์เลขประจำตัวนักศึกษา ตามด้วยชื่อ นามสกุลเป็นภาษาไทยเพียงรูปแบบเดียว ในช่อง Email Address พิมพ์เลขประจำตัวนักศึกษา ตามด้วย @stou.ac.th จากนั้นให้คลิก Join หากนักศึกษาเข้ามาใช้งานครั้งแรก ระบบจะให้นักศึกษาติดตั้งโปรแกรม Cisco WebEx ให้คลิกที่ Join from your browser สำหรับนักศึกษาที่ติดตั้งโปรแกรมไว้แล้ว ระบบก็จะเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติ หรือกด Open ได้เลยค่ะ กดเปิดไมค์และเปิดกล้อง จากนั้นให้คลิกคำว่า Join Meeting หลังจากที่เข้ามาในระบบแล้วนะคะ ก็จะพบกับกรรมการคุมสอบค่ะ ติดปัญหาประการใดให้นักศึกษาติดต่อกับกรรมการคุมสอบด้วยการพิมพ์ข้อความทางช่องแชทค่ะ กรรมการคุมสอบจะเห็นข้อความที่นักศึกษาส่งเข้าไปในระบบแชท และกรรมการคุมสอบจะพิมพ์ตอบกลับมาค่ะ ให้นักศึกษาเปิดกล้องค้างไว้เช่นนี้ตลอดช่วงระยะเวลาของการสอบนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องเข้าสู่ห้องสอบ 30 นาทีก่อนเริ่มทำการสอบค่ะ ตอนนี้กล้องก็จะทำการจับอิริยาบถต่างๆของเรา ให้ปฏิบัติตามระเบียบที่ได้ประกาศไว้นะคะ และขั้นตอนต่อมาให้นักศึกษากลับไปทำข้อสอบ โดยคลิกที่สัญลักษณ์ Google Chrome บริเวณ Taskbar ด้านล่างของจอคอมพิวเตอร์ คลิกทำข้อสอบ ซึ่งข้อสอบจะมี 3 ลักษณะได้แก่ 1. ข้อสอบที่มีลักษณะปรนัยและอัตนัยในชุดวิชาเดียวกัน 2. ข้อสอบที่มีลักษณะปรนัยทั้งฉบับ และ 3. ข้อสอบที่มีลักษณะอัตนัยทั้งฉบับค่ะ วิธีการทำข้อสอบปรนัยมีดังนี้นะคะ ให้คลิก ข้อสอบค่ะ จากนั้นคลิกคำว่าทำแบบทดสอบตอนนี้ ในตัวอย่างนะคะจะมีข้อสอบทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันค่ะ ให้นักศึกษาอ่านโจทย์ และเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด หากนักศึกษาเลือกไปแล้ว ต้องการจะเปลี่ยนคำตอบที่เลือกให้คลิก Clear My Choice และเลือกคำตอบใหม่ค่ะ การคลิกทำข้อต่อไปให้คลิกคำว่า Next Page แต่หากต้องการย้อนกลับไปข้อก่อนหน้านี้นะคะ ให้คลิก Previous Page ค่ะ และอาจจะกลับไปแก้ไขนะคะคำตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หากข้อไหนที่ได้ดำเนินการทำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นสีเทาๆนะคะ ได้มีการบันทึกคำตอบเรียบร้อยแล้ว แต่หากข้อไหนที่นักศึกษายังไม่แน่ใจนะคะ หรือว่ายังตอบคำถามไม่ได้นะคะ ก็ให้คลิกปักธงเอาไว้เพื่อที่จะกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราคลิกคำตอบเมื่อสักครู่นะคะ finish attempt นะคะ ก็จะขึ้นนะคะเป็นธงนะคะ แสดงว่าข้อนี้เรายังไม่ได้ทำตอบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือระบบได้บันทึกคำตอบไว้แล้ว เราสามารถ return to attempt ก็คือกลับไปแก้ไขในข้อนั้นๆนะคะ โดยคลิกตรงระบบนำทางแบบทดสอบนะคะ คลิกเลือกข้อที่ 3 ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็คลิกเลือกคำตอบแล้วก็ลบธงออกค่ะ แล้วก็ถ้าทำตอบครบทุกข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกปุ่ม finish attempt ตรงนี้ได้ค่ะ ระบบได้ทำการบันทึกคำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักศึกษามั่นใจ ก็คลิกคำว่าส่งคำตอบค่ะ ระบบจะให้นักศึกษายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าคลิกปุ่มนี้แสดงว่านักศึกษาจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขคำตอบได้อีกแล้วนะคะคำตอบจะส่งเข้าสู่ระบบค่ะ ตรงนี้จะเป็นการแสดงสถานะนะคะว่านักศึกษาได้ทำตอบเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หลังจากทำสอบแล้วนะคะ ให้คลิกกลับสู่รายวิชาค่ะ ถ้าทำเรียบร้อยแล้วนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นเครื่องหมายถูกค่ะ ในกรณีที่เป็นข้อสอบอัตนัยนะคะ ให้นักศึกษาคลิกเข้าสอบอัตนัยค่ะ จากนั้นคลิก Add Submission การทำแบบทดสอบอัตนัย ให้นักศึกษาอ่านโจทย์คำถามที่ปรากฏอยู่ในระบบ จากนั้นนะคะ ให้เขียนคำตอบด้วยลายมือของตนเองลงในกระดาษ A4 โดยไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะ เมื่อเขียนตอบครบทุกข้อแล้วนะคะ ให้นักศึกษานำไฟล์เข้าไปไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ และจากนั้นให้คลิกคำว่า Add Upload a file Choose File ให้นักศึกษาคลิกไฟล์รูปภาพที่นักศึกษาได้นำมาไว้ในระบบค่ะ คลิก Open ค่ะ จากนั้นคลิก Upload this file ค่ะ ไฟล์ก็จะมาปรากฏในส่วนตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นบันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ นี่ก็คือระบบได้ทำการเก็บคำตอบของนักศึกษาเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้ทำข้อสอบครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสังเกตทางด้านหลังนะคะ จะมีปุ่มติ๊กถูกขึ้นมานะคะ ให้นักศึกษา ติดต่อไปยังกรรมการคุมสอบนะคะที่อยู่ในห้องสอบนะคะ แล้วก็ให้นั่งอยู่ในห้องนั้นจนกว่าจะหมดเวลาในการสอบค่ะ หากหมดเวลาในการสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ กรรมการคุมสอบก็จะแจ้งว่าหมดเวลาในการทำข้อสอบค่ะ ให้เราทำการกดปุ่มนะคะ Leave Meeting ค่ะ เพื่อเป็นการออกจากห้องสอบค่ะ และก็คลิก Leave Meeting 1 ครั้งค่ะ แค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในการเข้าสอบออนไลน์ค่ะ หวังว่านักศึกษาลองไปทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็พบกันในวันสอบขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ